เสียงดนตรีที่ได้ฟังอยู่นี้นะคะไม่ใช่เสียงเครื่องดนตรีราคาแพงจากที่ไหนหรอกค่ะ แต่นี่ก็คือเครื่องดนตรีอันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของผู้ชายที่ชื่อวิจิตร ไฝศิริผู้มีจินตนาการมีการต่อเติมความคิดเพื่อสร้างสรรค์สิ่งต่างๆมาตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นเด็กๆนู่นแหละค่ะ เมื่อสมัยนั้นนะคะจะมีคำถามต่างๆเกิดขึ้นกับเขาเสมอว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นอันนี้ควรทำยังไงและเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนี้จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะคำถามต่างๆก็ยังอยู่ในใจเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ นอกจากความช่างสงสัยของเขาแล้วเนี่ยเขายังเป็นผู้ที่ชอบความแตกต่างเขาจะพยายามก้าวกระโดดไปสู่สิ่งใหม่ๆหรือปรับแต่งให้ดีขึ้นกว่าของเดิมหรือการนำของเก่ากลับไปใช้ใหม่โดยทำให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด ก็อย่างเช่นอุปกรณ์ของใช้ในครัวเรือนต่างๆที่เห็นอยู่นี้ยังไงล่ะคะ แหมแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะกลายมาเป็นเครื่องดนตรีที่แปลกและมีคุณค่าแต่กว่าจะกลายมาเป็นเครื่องดนตรีอันไพเราะเหล่านี้ได้นะคะคุณพิจิตรก็พบกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมามากมายเลยทีเดียวก็ไม่มีสิ่งใดที่จะได้ดั่งใจหวังทุกอย่างใช่ไหมคะ กว่าจะได้เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นที่เห็นอยู่นี้นะคะเขาจะต้องทดลองตั้งระดับเสียงครั้งแล้วครั้งเล่าแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาท้อแท้แต่อย่างใดหรอกค่ะก็เพราะว่าเขาเป็นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูง และที่สำคัญความคิดสร้างสรรค์ของเขาก็มีควบคู่ไปกับการมีวินัยความจริงจังเพื่อสร้างสมดุลจนเกิดเป็นความจริงและใช้ได้ผลไม่ใช่เป็นเพียงความเพ้อฝันไปวันๆเท่านั้น โอ้โหคุณผู้ชมคะอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศค่ะนี่แหละนะคะความช่างสังเกตแล้วก็ช่างประยุกต์ของคนเรานะคะสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่น่าสนใจออกมาได้อย่างเช่นคุณวิจิตร ไฝศิริผู้นี้นะคะเรายังมีเรื่องราวต่างๆของเขาที่น่าสนใจช่วงนี้ติดตามได้จากคุณทิพาพรเอี่ยมสำอางกันค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าหลอดไฟฟ้านีออนอย่างนี้นี่จะสามารถนำมาทำเป็นเครื่องดนตรีได้นะคะ และเจ้าของไอเดียเก๋ๆค่ะ คุณวิจิตรไฝศิริค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิจิตรค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เพราะมากเลยค่ะ เสียงดนตรี
ครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะคะว่านึกยังไงถึงเอาหลอดไฟฟ้านีออนหรือว่าอุปกรณ์ที่มีใช้ในครัวเรือนเนี่ยนะคะ มาประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีคะตรงนี้
อืม อย่างนี้ต้องบอก ก่อนว่าก็ทำอะไรที่มันค่อนข้างจะแปลกๆกันนะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ความคิดเนี่ยอยากให้รู้ว่าการที่จะเล่นดนตรีเนี่ย
ค่ะ
มันไม่จำเป็นเราจะต้องไปซื้อเครื่องดนตรีอะไรที่มีราคาแพงนะ
ใช่ เพราะว่าอุปกรณ์บางชิ้นนี้ค่อนข้างราคาสูง
ฮะสามารถครับสามารถจะเอาวัสดุ ต่างๆนะฮะที่มันมีเสียงแล้วก็สามารถจะปรับ แต่งเสียงให้เป็นโดเรมีฟาซอนได้
ค่ะ
ก็สามารถมาทำได้ทุกชิ้น นะครับ
แล้วอย่างนี้คุณวิจิตรทราบได้ยังไงคะว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างที่จะมีเสียงกังวานแล้วก็ให้เสียงโน้ตดนตรีได้สามารถนำมาทำเป็นอุปกรณ์ดนตรีได้ตรงนี้
ขั้นแรกต้องคิดก่อน
ค่ะ
คิดก่อน คิดแล้วลองนะเช่นเช่นคิดว่าเอ๊ะหลอดนีออนเนี่ย มันจะ มีเสียงไหม ตีดังไหม
ค่ะ
ตีเอามาลองเลย
เพราะว่า
นะฮะ
หลอดแต่ละหลอดนี่
ลองเออ
เสียง
เออฮะ
อ่า <chuckles>
ตีตีดังเอ๊ะดังไม่ค่อยดีเอาหาตำแหน่งเสียงที่ดังดีอีก
ค่ะ
ใช่ไหม
เราเราเราจะทราบได้ไงคะว่าเสียงดีหรือไม่ดีเราจะ
เสียงใสกังวาน
ค่ะ
ถ้าเสียงใสกังวานแสดงว่าเสียงดี ฮะ
อืม
เนี่ยลองคิดก่อนแล้วลอง
ต้องมานั่งเคาะทุกหลอดเลยหรือเปล่าคะ
อ่าต้องมานั่งนั่งเคาะเราเคาะทุกอย่างอะ แล้วก็ คิดต่อไปว่า เมื่อลองแล้วมีมีเสียงแล้ว มันจะสามารถจะปรับเสียงให้เป็นโดเรมีฟาซอนได้ครบเสียงหรือไม่
ค่ะ
ต้องคิดต่อไป
อย่างนี้แสดงว่าคุณวิจิตรก็ต้องมี เรียนรู้เรื่องดนตรีมาก่อนใช่ไหมคะมีการศึกษามาก่อน
ก็เป็นบ้างพอสมควรนะเป็นบ้างพอสมควรไม่เก่งหรอก
ศึกษาอะไรมาคะ ศึกษาดนตรีประเภทไหนมาคะ
เป็นดนตรีไทย
ดนตรีไทย
นะชอบมากดนตรีไทยนี่เป็นชีวิตจิตใจ
ชิ้นแรกเลยหรือเปล่าคะ
ชิ้นชิ้นชิ้นแรก
ชิ้นแรกเป็นเครื่องดนตรี
คือดนตรีไทยนี่ก็เป็นชิ้นแรกที่ที่เขาให้ ทั่วๆไปนะฮะจะต้องหัดตีฆ้องก่อน
ค่ะ
ตีฆ้องก่อนครับเพราะว่าฆ้องเนี่ยเป็น
อืม ฝึกนานไหมคะ
เป็นหลัก เขาเรียกว่าเป็นทำนองหลักของเครื่องดนตรี
ใช้เวลาฝึกนานไหมคะในการศึกษาเรื่องเครื่องดนตรีไทย
ใหม่ๆก็ค่อนข้างจะนานเหมือนกันนะนะใหม่ๆแต่ เอ่อต่อต่อมามันก็ก็ไม่ยากไม่ยากครับ
แล้วทำไมถึงได้มีการนำมาประยุกต์ในการคิดค้นเครื่องดนตรีใหม่ๆแปลกๆแบบนี้คะ
นะฮะอย่างที่บอกก็คือต้องคิดอะไรที่มันแปลกๆที่มันไม่ค่อยจะเหมือนเพื่อนเขาอะนะ
ค่ะ
คิดแปลกๆแล้วก็ คือคือ มันมีความคิดอยู่ว่ามัน เราจะเอาอะไรที่มันมีเสียง และเสียงแตกต่าง สามารถจะปรับได้แล้วก็เอามาทำเสียงอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็มันจะเป็นอย่างนั้นทุกชิ้นละไม่ว่าอะไรที่ว่า เราคิดว่ามันน่าจะมีเสียงเราก็จะ คิดแล้วก็ลองทุกครั้ง
นอกจากหลอดไฟฟ้านีออนแล้วเนี่ยนะคะ คุณวิจิตรยัง นำวัสดุที่มีอยู่ในครัวเรือนนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีด้วยมีอะไรบ้างคะ
เยอะแยะไปหมดเช่นชาม ชามที่ต้องเป็นชามตาไก่นะ ชามตาไก่
ตาอื่นไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ตาอื่นก็ได้แต่มันไม่มันมันมันไม่มาด
ค่ะ ค่ะ
ตาไก่นี่มันสวย
ค่ะ
เป็นชามเก่า ตราไก่ชามกระทะ
ค่ะ
ครก เอ่อ อะไรล่ะ กระเบื้องกระเบื้องอะไรเนี่ยกระเบื้องปูพื้น
กระเบื้องก็ได้เหรอคะ
นะได้
โอ้โฮใช้เวลาศึกษาค้นคว้าตรงนี้นานไหมคะกว่าจะได้ออกมาเป็นเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นแต่ละประเภทเนี่ย
แต่ละชิ้นละชิ้นต้อง มันมีอุปสรรคนะในการคิดมีอุปสรรคพอเวลาเราเราคิดแล้วเนี่ยไปทำเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมีอุปสรรคอะไรต่างๆที่เราจะต้องแก้ไขในเครื่องอุปกรณ์แต่ละชิ้นละชิ้น อย่างอย่างหลอดเนี่ยนะ กี่เสียงกี่เสียงมันก็กี่หลอดกี่หลอดก็ดังเสียงเดียว
ใช่ค่ะ
นะเสียงเดียวกันเพราะมันบล็อกมันเท่ากันใช่ไหมตีไปแล้วเนี่ย เสียงมันเท่ากันในเมื่อเราจะต้องให้มันเป็นโดเรมีฟาซอนเอ๊ะ แล้วมันจะทำยังไงใช่ไหมก็ต้องไปหาหลอดอ้วน เนี่ยอย่างนี้หลอดอ้วน หลอดผอมเนี่ย
เพื่อให้แผ่นเสียงแล้วก็ระดับเสียงเกิดความแตกต่างหรือเปล่าคะในเรื่องของขนาด
หลอด อ่าใช่ใช่ใช่ครับเนี่ยเพราะว่า อ่า อย่างหลอดอ้วนกับหลอดผอมเนี่ยมันเนื้อที่ของเนื้อหลอดนี่ไม่ไม่เท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเสียงต้องแตกต่างกันแน่นะหลอดอ้วนหลอดผอม Lord of the Ring แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเล่น
ค่ะ
นะหลอด สิบวัตต์เนี่ยหลอดสิบวัตต์อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ถึงขนาดความสั้นความยาวมีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะในเรื่องของเสียงที่เราได้
แน่นอนฮะแน่นอน สังเกตว่าถ้าหลอดสั้น ก็จะเสียงสูง
ค่ะ
หลอดยาวเสียงต่ำ นะฮะ ก็เนี่ยต้องแก้ไขอุปสรรคเมื่อไม่ได้ไม่ได้ทีเดียวใช่ไหมต้องมีการทวง นี่ทวงใช้ตะกัว
อ๋อ
ใช้ตะกัวติดระนาดเนี่ยมาทวง
คล้ายๆระนาดเลยนะคะ
นั่นแน่ต้องทวงขั้นแรกก็ต้องมาลองทวงดูก่อนว่าเมื่อทวงแล้วเสียงมันลงหรือเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะเมื่อทวงปุ๊บปรากฏว่าเสียงเปลี่ยนแปลงคือถ้าทวงนี่เสียงจะต่ำลงนะครับปรากฏว่าเสียงเปลี่ยนแปลงใช้ได้เริ่มลงมือทำเลย นี่มันต้อง
ค่ะ
พิจารณาไปทีขั้นตอน
โอ้โห คุณผู้ชมคะ เรื่องราวของผู้ชายคนนี้นะคะ ช่างมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดเลยจริงๆนะคะ ก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนดังไปได้ อย่างนี้แหละนะคะ ก็คือบุคคลที่รู้จักนำความคิดนำประสบการณ์ มาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีสารสนเทศให้เป็นประโยชน์นั่นเอง อย่ามองข้ามอินเทอร์เน็ต อย่ามองข้ามคอมพิวเตอร์ อย่ามองข้ามเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆกันนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวนำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในรายการสังคมฐานความรู้นะคะ ยังมีอีกหลายตอนเลยทีเดียวที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมให้รับชมกันทางสททสิบเอ็ดกาญจนบุรีกัน วันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันกัลยาเขียวเปรื่องสททสิบเอ็ดจังหวัดกาญจนบุรีและทีมงานลาไปก่อนนะคะ ตอนหน้าพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อในรายการสังคมฐานความรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ